อ่าเอาน้ำมันก็เอาไหม เอาเดี๋ยวบูชาก่อนอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา หลวงพ่อองค์ดำ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในมหาลัยนาลันทา ขอการบูชาสักการะในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศกหมดโรคหมดภัยความเสนียดจันไร จงให้หายไป ขอชีวิตของข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญในทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญสาธุ เอาทีนี้เอาไปแตะไป